ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีที่ท่านโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้องรอนะครับรอในส่วนของช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเวลามันอาจจะลงแล้วบางท่านอาจจะบอกไม่ทันจริงๆแล้วนะครับผมก็อยากจะลงให้แบบเร็วๆแต่ว่านะครับ คืออย่างนี้นะครับที่ผมลงช้าไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับผมก็ต้องรอกระแสด้วยนะครับรอกระแสรอจังหวะมันด้วยนะครับฉะนั้นมาครับไม่พูดยาวนะครับใครที่อยากได้เร็วๆก็สามารถที่จะรีบแอดก่อนไปนะครับแอดเข้าไปก่อนนะครับลอง แอดเข้าไปดูนะครับบางท่านอาจจะ ตกใจใช่ไหมครับว่าแอดแล้วต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ แอดเนี่ยครับหมายความว่าอยากให้สมาชิกเนี่ยนะครับที่อยากจะได้รับในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับก่อนหรือ นะครับรับตัวเลขก่อนก็คือ1นะครับให้แอดไลน์มาได้ทาง @ap456 นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแอดเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนได้ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าผมจะไล่ตอบตรงนี้ที่เดียวดีกว่าเพราะว่ามันตอบช้าเนาะเอาเป็นว่าวันนี้นะ ผมจะมาสรุปในส่วนของเรื่องตัวเลขกันนะครับทิศทางของตัวเลขแล้วก็พูดคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับไปดูล่างกันก่อนนะ สำหรับเลขล่างนะครับซึ่งตามสถิติเลยก็กำลังวันแล้วเนี่ยนะครับจากที่ผมเทียบในส่วนของสูตรกำลังวันเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เคยออกในส่วนของงวดประจำวันที่1สิงหาคมดูแล้วนะครับเลขเนี่ย นะอันนี้คืออยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรเป็นอะไรเนี่ยล่างนะครับ ผมนะครับฟันเลข8นี่คือตัวเด่นที่สุดนะครับสำหรับเลข ล่างนะครับที่ผมนำมาวันนี้นะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นนะครับนี่เลย นะครับซึ่งเลขล่างเนี่ยนะครับทุกคน2ตัวมา1ตัวนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเน้นกันไปเลยที่หลัก10กันด้วยนะครับ อย่างชุดนี้นะครับ2ตัวมาตัวนะครับ ผมจะให้ทีละสูตรเลยนะครับสรุปนะครับในส่วนของล่างกันไปทีละชุดเนาะ สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างนะไอเปิลฟันไปเลย นะครับคือเลข8นะครับ แต่นะครับพอเราได้เลข8แล้วเนี่ยนะครับทุกคน8เนี่ยมันต้องมีคู่มันต้องมีชุดที่ว่าเราจับแล้วมันเข้าชุดแล้วทีนี้ Apple เนี่ยนะครับไปไล่ดูในส่วนของตัวสถิติที่8จับคู่เนี่ยนะครับมันจะเข้าข่ายส่วนของตัว นี่ผมให้วิ่งก่อนนะผมให้จับจบจับทีละชุดนะครับตัวเด่นนะ ผมให้ดูทีละชุดนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ เลขเด่นล่างเนาะ นะครับ เลขเด่นล่างนะครับชุดนี้ได้9กับ8ผมจะให้ลงนะครับชุดนี้98นะครับต่อไปนะครับเป็น เห็นไหมครับ2ตัวมา1ตัวเหมือนกันนะครับเป็นหวยสูตรเด่นล่างนะครับตัวนี้ได้4กับ6เห็นไหมครับพอเราได้4กับ6แล้วเนี่ยนะครับเราก็ลงไปก่อนนะเอาตัวเด่นก่อนนะ4 6นี่จะบอกมาอย่างนี้นะครับอันนี้เรา4กับ6ประมาณนี้ ชุดนี้นะครับผมจะรวมให้ทุกสูตรชุดเด่นต่อมาเนี่ยนะครับ เป็นเด่นที่การันตีนะครับเด่นการันตีก็คือเด่นบนล่างเลยนะครับเด่นบนล่างเนี่ยนะครับผม วางให้เลข6กับ8ทีนี้นะครับ สำคัญเลยนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะเราจะเห็นได้เลยว่า6กับ8เนี่ยนะลงไปก่อนนะครับ6กับ8เนี่ย มันจะเป็นเลขเด่นที่การันตีได้เลยเนื่องจากว่า6กับ8นะครับเป็นตัวหลัก นะเป็นตัวหลักนะครับของเลขล่างเลย6 8 9นะครับเป็นตัวเด่นการันตีให้สำหรับงวดนี้นะครับสำหรับเลขเด่นล่างนะครับเดี๋ยว Apple สรุปให้เลยนะครับมาครับทุกคนจะได้เข้าใจกันเลยนะครับทีนี้ นะครับผมขอฟันธงเลยนะครับส่วนของชุดสรุปล่างนะครับ1สิงหาคม งวดก่อนเนี่ยเปิ้ลก็สรุปให้แบบจะๆเน้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขล่างช่วงโค้งสุดท้ายนี่นะครับ1สิงหาคมนะครับ2568ผมจะให้มันตัวเด่นการันตีเลยนะครับที่ว่าต้องฟันล่างเลยนะครับ คือยังไงก็ต้องติดมาเนี่ยประมาณนี้นะครับก็คือฟันเด่นเลยนะครับ ตัวที่1นะครับเลขฟันเด่นล่างเนี่ยนะครับ Apple การันตีให้ก็คือเลข8นะครับตัวต่อไปเนี่ยนะครับคือเลข6เลขก็ อะไรเอ่ย นะครับตัวต่อไปแน่นอนนะครับเป็นเลข9นะครับ นี่คือเด่นล่างนะครับมาแน่นอนนะครับอันตัวเนี้ยคิดว่าน่าจะมาแบบมั่นใจได้เลยว่าครับ 100% ต้องติดนะครับ นะต่อไปเนี่ยนะครับผมจะฟันให้อีกฟันเนี่ยต้องคัดลงมาเรื่อยๆคัดตัวที่มันชนกันหนักๆเลยนะครับทีนี้ ฟันตัววิ่งนะครับ ก็คือฟันเด่นเลยนะครับฟันเด่นฟันวิ่งนี่แหละ นะครับเป็นตัวเลขที่ยังไงก็ช่างนะครับห้ามตัดนะครับคือเลข8อีกเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวเลขที่ห้ามตัดเลยนะ8เนี่ยมันมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งสูงแหละนะครับทั้งบนทั้งล่างแหละฉะนั้นเนี่ยนะครับฟันเด่นเนี่ยคือเป็นตัวเลขห้ามตัดทิ้งเลยนะครับ ข้างล่างนะ คือเลข8และตัวต่อไปคือเลข6นี่คือห้ามตัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างเอาล่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้เปิ้ลขอฟันธงเลยกันนะครับล่างเนี่ยนะครับแน่นอนนะมันต้องเน้นตัว8กับตัว6ฉะนั้นเนี่ยนะครับ8กับ6มันต้องมีชุดคู่ของเขาสำหรับเลขล่าง นะครับสำหรับเลขล่างมันต้องมีคู่มีชุดกับเขาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแอปเปิลเคยลงให้ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับผมลงให้ตัวไหนครับผมลงในส่วนของตัวชุดตัวคู่มันนั่นเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับพาทุกคนไปลุ้นเลยก็ดูไปพร้อมกันเลยครับซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวสูตรเลขชุด2ตัว นะครับเป็นตัวสูตรเลขชุด2ตัวนะครับแน่นอนนะครับไปดูกันเลยนะครับชุดที่1นะครับ ซึ่งตัว8เป็นไปไหนมา ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรทีนี้8เนี่ยนะครับมันจะผมเคยลงก่อนอันนี้ใครที่เข้าไปดูคลิปนะครับอาจจะรู้นะผมจะสรุปแบบให้แบบเร็วๆเลยนะครับ8นี้มีตัวไหนครับมาสรุปล่างเลยแล้วกัน ผมให้80นะครับ80นี่คือชุดที่1นะครับต่อไปนะครับ82นะครับและ81เอาละครับ ถ้า8มานะครับห้ามตัดทิ้งเด็ดขาดนะครับตัวนี้คือผมเล่นหน้า8นะครับ คือผมเล่นหน้า8จริงๆล่างเนี่ยนะครับเอาละคือเป็นตัวเลขห้ามตัดนะครับต่อไปนะครับเป็น6เอาละทีนี้นะครับ6เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับจะต้องเป็น60นะครับ60มาแล้ว62เห็นไหมครับ ถ้า6มานะครับ60แล้วก็62และสำคัญเลยนะครับ อีก1ตัวเนี่ยครับจะเป็น61เห็นไหมนะครับจะเป็น61หรือ6อะไรครับ68หรือไม่แต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไล่เรียงตัวเลขไปเลยนะครับไปที่61นะครับ เอาละครับ ถ้า6มาให้จัดตามนี้นี่คือ6ชุดร่างนะครับ ที่ผมได้ฟันธงให้แล้วกันนะครับ ในงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นสถิติที่นี้เนี่ยนะครับ มันจะมีตัวกันอยู่นะครับคือเลข9นั่นแหละนะครับถ้าไกลอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เลข9เนี่ยโอกาสที่มันจะมาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้า9มาก็คือให้จัดในส่วนของ96 98 90ฉะนั้นพอนะครับ96 98 90ฉะนั้นพอนะครับถ้าเปิดมาเป็นเลข9มาเอาละครับฉะนั้นวันนี้นะครับบนล่างเนี่ยนะครับผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเลขล่างเล่นตามนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับขอให้ท่านโชคดีเดี๋ยวบนต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปต่อไปเลยนะครับบนสำหรับวันนี้ล่างหาซื้อก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ